สวัสดีนะครับผมก็วันนี้เรามาเที่ยว central อยุธยากันนะครับผม นี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู รอบๆนะครับ ว่า มีอะไรให้เราเลือกซื้อเลือกหากันบ้างนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นมุมสูงนะครับจากด้านบนนะ มองจากไปด้านล่าง สวยงามมากนะครับผม ต้นคริสต์มาส คริสต์มาสหรือคริสต์มาสนะครับ central อยุธยา ด้านล่างก็จะมีนักดนตรีบรรเลงเพลงนะครับผม อันนี้ก็เป็นชั้นบนนะที่เราพาขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นต่อไปนะครับ อีกจุดหนึ่งของด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นวงดนตรีนะครับผม ที่มาบรรเลง เล่น ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับผม สถานที่ต่อไปก็คือ Super Sports นะครับ ที่นี่ก็ มี Super Sports เกี่ยวกับ อุปกรณ์กีฬานะครับผม เยอะแยะมากมายนะครับผม ที่ต่อไปก็คือ C1 Book นะครับผม ตอนนี้เราก็จะเข้ามาร้าน C1 Book นะครับผม ซึ่ง มีหนังสืออ่านมากมายนะครับผม ร้านนี้น้องเปรมก็อยากจะมาเดินดูนะครับ ครับผมมีหนังสือให้เลือกอ่านมากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับผมนวนิยาย หรือหนังสือเกี่ยวกับความรู้นะครับผม แค่เราอ่านวันนิดเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ มี หลายอย่างนะครับผมไม่ว่าเรียนภาษาพจนานุกรม อะไรต่างๆนะครับคู่มือการสอบนะครับผม นี่ นะครับผม มุมของเล่นก็มีนะครับ นี่ นะครับผมแล้วก็ว่าจะเป็นโต๊ะนั่งอ่านหนังสือนะครับผม ถ้าใครสนใจเล่มไหนก็หยิบมาอ่านก่อนได้นะครับตรงจุดนี้ ไปกันต่อเลย
อุปกรณ์ต่างๆ
สถานีนี้ก็คือโมชิโมชินะครับผม
ที่ใช้สำนักงานที่ร้านโมชิโมชิเร็ว
ร้านโมชิโมชินะครับ
มาเช่นกัน หรือว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าเอาใจสำหรับใครที่บอกว่าได้แบบหลาย
ก็มีที่นี่เหมือนกันนะครับผม ไปต่อกันเลยครับ ในส่วนโซนของเครื่องดนตรีครับผมกีตาร์กลองครับผมคีย์บอร์ดก็มีนะครับผมให้เลือกสรรกันตรงนี้เลยนะครับโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของกระเป๋านะครับผม ครับผมมีของให้เลือกมากมายเนาะ กระเป๋าหลายยี่ห้อเลยนะผมก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรอ่ะ นี่ครับผมมีรองเท้ามีกระเป๋ามีพวกชุดชั้นในนะครับผมโอ้ตรงนี้ผู้ชายชอบดูนะแปลกนะ ไปเดี๋ยวไปกันต่อสถานีต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็น Uniqlo เนาะ ใช่ไหม เราเองเนาะไม่รู้เหมือนกันใช่แหละ ครับผมข้างในก็จะมีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับผม Uniqlo โน่นเข้าไปนู่นแล้วไปดูคนสวยเราโบกมืออยู่หย่อยๆนะครับผม ไปเดี๋ยวไปกันข้างในแล้วกัน เราก็ตามน้องเปรมเข้ามาที่นี่นะครับผมเดี๋ยวไปดูซิว่าคนสวยจะไปเลือกอะไรไป ตามไปดูนะครับผม แน่นอนว่าของข้างในนี้ มีให้เลือกมากมายเสื้อผ้าสวยๆ ตามสไตล์เปรมซี่นะครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ได้ยังน้องเปรมเจอยัง ยังนะครับผมก็เดินต่อไปเนาะ ตามคนสวย ไปเลยไปดูเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะ เสื้อผ้า ครับผม สาวสวยของเราก็เดินไปเรื่อย นะครับผม อันนี้ก็ เป็นพวกเสื้อผ้านะ สีสันสวยมากมายนะครับ เสื้อ มิกกี้เมาส์เนี่ย นี่ก็มิกกี้เมาส์นะครับผม มีทรงหมวกแบบนี้นะ หรือก็จะเป็นแบบนี้ นี่ หมวกอะไรวะ เสื้อกันหนาว สไตล์ยุโรปตรงนี้ก็จะเป็นสตูดิโอของ iPhone นะครับผม นี่ น่าจะมีทั้ง iPad iPhone อะไรต่างๆเกี่ยวกับของ iPhone นะครับผมตรงนี้ มี Oriental นะครับผม ก็ มีเครื่องสำอางอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นครีมเป็นลิป เป็นอะไรต่างๆนะครับผมที่ Oriental นี่ร้านต่อไปที่ น้องเปรมเข้าไปดูนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับผม ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเนาะเซลล์ มากมายนะครับผม แน่นอน นะครับผม ร้านชุดนอนหรือเปล่าเนี่ย ครับ ครับโผล่มาเจอใครวะ เจอสาวสวยนี่เองนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับผมร้านเสื้อผ้าเนาะ ร้านอะไรวะเนี่ยอ่านชื่อไม่ออกด้วย นะครับผม มีเสื้อผ้าเลือกสรรมากมายนะครับผม ร้านต่อไปก็เป็นร้าน EP นะครับผม เป็นร้านเสื้อผ้า นะครับผม นี่เสื้อผ้าสวยๆมีให้เลือกมากมายนะครับผม ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาเลือกซื้อกันได้ที่นี่นะครับ ร้านต่อไปนะครับผมร้านนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม ส่วนร้านนี้นะ คุณแม่ นุ้ยนะครับผมน่าจะเข้ามาทำการเลือก ดูพวก น้ำหอมเนาะ ก็ คุณหนูเขาอยากได้น้ำหอม นะครับผมร้านนี้ นะครับผมตอนนี้กำลังดูน้ำหอมอยู่เนาะ เดี๋ยวเผื่อจะได้อะไรไปฝากคนอื่นเขานะสถานที่ต่อไปก็คือครับผมท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม ต้องมีอยู่คู่กับ เซ็นทรัลนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นบริเวณอาหารไทยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นขนม เป็นอาหาร หรือเป็นเครื่องดื่มนะครับผมก็มาบริเวณนี้กันได้นะครับผม ชั้นล่างสุดนะครับผมบริเวณ โซนอาหารนะครับ ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนนาฬิกานะครับผม ก็เป็นคาซิโอนะครับ ก็ใครที่อยากได้นาฬิกานะครับผมก็ มาเลือกดูกันได้นะครับผมมีให้เลือกมากมายนะครับผม สวยๆทั้งนั้นนะครับผมโซนนี้ ตอนนี้เราก็จะผ่านอุโมงค์กาลเวลานะครับผมเข้ามาแล้วฟุบ พอเข้ามาแล้วด้านในก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับผม นี่ มีให้เลือกมากมายเนาะ เสื้อผ้า ตัวนี้อยู่ชั้นล่างสุดนะครับผมมาเดินดูเดินเที่ยวกันได้นะครับ โอเค ครับผมก็เราก็เดินเล่นกันมาทั้งวันแล้วนะครับผมวันนี้ก็แน่นอนครับผมได้เวลา กลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ฝากกดติดตามช่อง MN3P ไว้ด้วยนะครับผม ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเยอะๆนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ